อืมดูความแรงของปานเจริญครับ ไปฮะ เฮ้ยท่านแปลงนี้ไม่มีคันนาวะเฮ้ย ปลูกข้าวบนคันนาเลยนะทุกคนสวัสดีคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สองพันสิบเก้า นะครับผมวันนี้ก็จะมาย้อนนะครับผมนะฮะเล่นเวอร์ชันเก่าบ้างนะครับผมนะแต่ว่ารถเรานี่อัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ครับผมนะครับก็เป็นรถเกี่ยวคันนี้นะฮะปานเจริญการช่าง สองพันยี่สิบห้า ครับผมนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดรอบๆคันกันก่อนนะครับผมนะฮะ อืม ก็เป็นรุ่นแบบตู้แอร์นะครับผมนะมีการอัปเกรดขึ้นมานะฮะก็คือ ตัวตู้แอร์ผมด้านในครับผมนะเดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนนะครับผมอัปเกรดอะไรขึ้นมาครับผม นะฮะก็จะมีครับช่วงล่างครับผมยืดออกมาครับผมนะฮะ ปรับเพิ่มอะไรนะฮะ ก็ด้านหลังก็จะเป็น รุ่นใหม่นี่จะ พูเล่จะไม่เหมือนตัว สองพันสิบสี่ ครับผมนะฮะ ช่วงหลังช่วงด้านด้านหลังนี้อัปเกรดเยอะเลยนะทุกคนนะ เอ๊มีมุมนี้ฮะ เพิ่มรายละเอียด ขึ้นมา สายไฮดรอลิกครับผม อืมทำไมท่อฝั่งนี้ไม่มีสติกเกอร์วะโอ้มีอยู่นะฮะ สติกเกอร์เพิ่มขึ้นมาเป็น สองพันยี่สิบห้า ครับผมแล้วก็พวกใบรับประกันครับใบรับรองครับผมอืมทำไมนี้ ตัวหนังสือมันกลับด้านวะเนี่ย น่าจะไม่ได้ดูครับตอนลง แหมสุดจัดฮะ นี่สวยงามสวยงามเลยทีเดียวครับผม ก็ใครที่สนใจครับอยากจัดไปเล่นนะครับผมนะก็ติดต่อที่เพจ ใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะ อัปเกรดเรื่องปากเกี่ยวครับผม จะมีปุ่มคันโยกตรงนี้ครับผมนี่ดูฮะ ทำให้รถดูรกขึ้นนะฮะ <laughs> ดูรกนะครับผมนะฮะก็มากับทีมงานนะครับผม ก็ใครที่จัดก็แพ็คคู่ได้เลยครับผมนะฮะก็จะเป็นเทรลเลอร์ของบานเจริญครับ เป็น Giga สามหกศูนย์นั่นเองทุกคนนะครับ อืมตัวนี้เป็นโมเดลรุ่น สองพันยี่สิบสอง ครับเลย เป็นสิบสองล้อครับผมนะ Giga สิบสองล้อครับผมเลย สวยงามฮะอืม เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไปดูด้านในแล้วกันนะครับ ด้านในตู้แอร์ครับผม ปึ้ง นี่ครับ ก็ จะมีเฮ้ยทำไมมันออกมาข้างนอกได้เลยวะ ขึ้นไปบนรถ กล้องอืม อืมนี่ ก็จะมี มอนิเตอร์ดูกล้องครับผมนะด้านบนอุ้มด้านข้างครับรอบคันเลยนะครับสี่สี่ สี่มุมด้วยกันนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมอนิเตอร์ไอ้พวกเกจวัดรอบครับ วัดโวลต์ต่างๆนะฮะของตัวรถครับผม อืมแล้วก็มีเครื่องเสียงนะฮะนี่ ตอนนี้ประตูจะเปิดได้นะครับผมนะฮะก็ใช้เมาส์ในการ control ได้เลยนะฮะ นี่ ผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูครับ ยกหัวขึ้นก่อน เอ้เดี๋ยวหมุนรถไปทางนู้นสักหน่อยนะ ติดเทรลเลอร์ครับเอ้ย ก็นี่ เปิดประตูก็ใช้เมาส์ด้านขวาคลิกแล้วก็ลากครับผมนะฮะลากไปด้านขวานะครับ ซ้ายขวาเป็นการเปิดประตูนะครับผมสำหรับ option ของเราครับผมนะเดี๋ยวผมพาดูอีกครับผมก็จะเป็นท่อครับ ท่อก็ใช้เมาส์นะครับในการยกกันนะครับ ขึ้นหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยครับผมอืม สวยงามสวยงามนะฮะ จะช้าจะเร็วเนี่ยตามที่เราจัดได้เลยครับผมอืมโอเค ประตูผมทำไว้เปิดข้างเดียวนะครับเพราะอีกฝั่งนี้มันจะติดนี่ครับผม ก็เปิดไว้ตอนเราขึ้นรถแล้วกันเนี่ย อ่ะระบบหัวครับผม ตัวปักเกี่ยวก็ สามารถสามารถใช้เมาส์นะครับผมสไลด์ขึ้นลงได้ครับ แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับผมนะกดตัว G ครับผมก็จะเป็นการยกหัวนะ ขึ้นลงครับนี่ ระบบจัดเต็มครับผมอ่ะปิดประตูก่อน ตึ้ง นะครับ อืม โดยรวมแล้วประมาณนี้นะฮะทุกคนบีบแตรกันสักหน่อย นี่ อย่างลั่นเลยฮะ โอเคเดี๋ยวเราย้ายรถไปแล้วกันครับผม นี่ ย้ายรถไปทดลองเกี่ยวระบบกันเลยนะครับ อาจจะมีเสียงหมาเห่าแทรกขึ้นมานิดน้อยนะทุกคน ที่อยู่ใกล้ๆกรงหมาครับ <laughs> ไปฮะอุ้ย ทำไมมาจอด ใกล้ๆเสาโรงรถเหลือเกินวะเอออะไรเนี่ย อะไรของลุงเนี่ยเออ อ่ะขยับเทรลเลอร์นิดนึงเลย โอ้ยมาจอดเอารถอะไรอย่างงี้วะ อืม ฮะลืมให้ดูระบบไฟครับนี่ไฟ รอบคันเลยครับทุกคน ด้านหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี ฮะโอ้โหสว่างจ้าซะเหลือเกินนะฮะ <laughs> นี่ระบบไฟของเราครับอืม แม่ แล้วก็มีตรงแท่น ของคนติดตามนั่งครับ เด็กรถนั่นเองเด็กออยเลอร์เขาเรียกเด็กออยเลอร์นะฮะอืม จี สวยจัดครับผมคันนี้ ใครจัดไปนี่คุ้มแน่นอนนะ ช่วงนี้เราก็มีโปรครับหนึ่งเก้าเก้าเก้านะฮะ สองใบเถามีทอนหนึ่งบาทนะครับ <laughs> คุ้มครับคันนี้ไม่แพงครับ ระบบจัดเต็มครับผมอืมโอ้โหมุมนี้สุดจัดสวยงามเลย วางปากเกี่ยวก่อนครับผม สลับโหมดกดตัว G ฮะแล้วก็วางหัวครับนี่โอ้โหดูมุมนี้ ดับเครื่องดับเครื่อง ไปครับผม เดี๋ยวเราทำการไปเกลียวข้าวกันครับ <laughs> สามชาติสักหน่อยสิจ้านี่ นี่ ปิดประตูครับ สวยงามครับผมชุดนี้ฮะ ชุดนี้น่าจัดครับผมชุดสุดคุ้มนะครับผม <laughs> ไปครับ นี่ก็อยู่แมปไทยของมาตูมครับใครที่อยากได้ก็ ติดต่อผมได้นะถ้าผมส่ง ลิงก์เฟซให้ครับผมนะฮะก็จะ ไม่แน่ใจว่ายังขายอยู่หรือเปล่านะครับเพราะผมซื้อมา น่าจะปีกว่าเลยนะ ตั้งแต่สมัย Farming สิบเก้านะครับผมตอนนี้ผมเล่นยี่สิบห้าเป็นหลัก <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นสิบเก้าเลยนะฮะแต่ว่าทำไว้เผื่อใครที่ อยากเล่นเวอร์ชั่นสิบเก้าครับผมนะฮะรถเกี่ยวอัปเกรดใหม่ๆนะ โอเค ไปทางไหนต่อวะเนี่ย นี่ ไปฮะ อืม เกี่ยวข้าวนาไทยครับผมเออ แบบไทยๆครับปื๊ดปื๊ด เนี่ยผมยังข้องใจตรงนี้ว่าทำมาทำไม <laughs> หลบนิดหน่อยฮะ ไปครับผม บ้านนอกเรามีเซเว่นด้วยนะทุกคนสุดจัดเนี่ย สุดยอดมากเลยนะฮะอืม ไปครับเอ้ยทำไมเสียงรถเบาอย่างวะ ไม่ได้ยินเสียงรถเลยอ่ะเออ แหม อะไรกันครับเนี่ย ปลูกกล้วย ไม่เว้นช่องให้รถลงเลยนะเนี่ยเออ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเรา <laughs> จอดลงแถวนี้ฮะอืมมุมนี้ได้อยู่ได้อยู่ มุมนี้เลยฮะ นี่เป็นทางชนบทครับรถไม่ค่อยผ่าน แอบหน่อยๆก็ดีนะฮะ อยู่ในเส้นอยู่ในเส้นเอออยู่ในเส้นขาวแล้วกัน เจิก มุมนี้สุดจัด กลางบันไดครับผม ดับเครื่องยัง โอเคฮะ ไปกระโดดขึ้นรถเกี่ยวกันจึ๊ก <laughs> สตาร์ทเครื่องเลย ยังไม่ทำอะไรเลยนะทุกคน อ่ายกหัวขึ้นครับผมจึ๊ก อืม ไปครับค่อยลง ดูมุมนี้ทุกคน สุดจัดครับผมถ่ายรูปไปก่อนจื๊บหนึ่งภาพนะฮะอืม ไปฮะลงครับผมอืม คันนี้เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะครับ ก็เป็นคันเดียวกันกับ Farming ยี่สิบห้า ครับผมนะ โมเดลเดียวกันนะ นี่ โอ้โห นี่ ลงแปลงนานี้เลยฮะทุกคน จากอุ้มครับ จึ๊ก นี่ปานเจริญการช่าง สองพันยี่สิบห้า นี่ครับผม ไปกันเลย อืม ดูความแรงของปานเจริญครับ ไปฮะ เฮ้ยท่านแปลงนี้ไม่มีคันนาวะ เฮ้ย ปลูกข้าวบนคันนาเลยนะทุกคน ว้าว ไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะ ลืมหมดแล้วเนี่ย นี่ โอ้ย เดี๋ยวเก็บ <laughs> เก็บบนคันนาก่อนทุกคนเนี่ยเออ เอาให้คุ้มฮะ ทุกเม็ดทุกหน่วยครับ ต้องคุ้มฮะ โอ้โห ลงแบบเฉียงเฉียงเลยนะ ในงานนี้งานนี้ อ่าเอาผมจะเอาหัวลงนิดนึงฮะ ต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับผม เออ ไป นี่ใช้เมาส์ในการ control ปากเกี่ยวได้เลยครับผม ขึ้นลงขึ้นลงนะ อือหือผมจะไปได้หรือเปล่างานนี้ หยอดหยอดเข้าไป อือหือ นี่เป็นไง ได้การครับผม ไปฮะ โอ้โห มีน้ำเล็กน้อยครับทุกคน โอ้ ตัวนี้มันไม่ไม่สมจริงเท่ายี่สิบห้าครับผม ฟาร์มยี่สิบห้าฮะ คือว่าลงน้ำนี่โอ้โห น้ำเป็นคลื่นนะครับผม ก็ทำไว้เผื่อ น้องท่านใดที่เล่นฟาร์มสิบเก้าครับผมนะฮะ แล้วก็อยากได้นะครับ เราทำไว้เป็นทางเลือกแล้วกันครับผมนะฮะ เป็นตัวเลือกครับผมเฮ้ย มันเกี่ยวไม่ได้วะ วางปากเกี่ยวลงก่อนดิไอ้หนู อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะไอ้หนู เฮ้ย นี่ฮะ ได้ได้ได้อิช นี่ทุกคนดูฟางพุ่ง ประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับพุ่งฮะ <laughs> เยอะจัด บ้าบอ ถอยถอยโอ้ติดปากเกี่ยว ถอยถอยถอยนะ นี่ดูน้ำ นิ่งกิ๊บฮะเหมือน เหมือนรถเป็นวิญญาณเลยนะ <laughs> ใครที่อยากเล่นความสมจริงนะฮะก็ ไปเล่นยี่สิบห้าได้เลยครับผมมีมอดนกเกี่ยวไทยๆให้นะครับผมนะฮะ สนใจก็ทักทายกันได้เลยแล้วกันนะครับผม อือหือ Farming ยี่สิบเก้าก็เอ้ย Farming สิบเก้าก็มีหลายหลายเวอร์ชันนะหลายคันนะครับผมนะรถเกี่ยว เข้าไป ดูที่เพจ น้าป๊อป สาม ดี ได้เลยครับผมใต้คลิปนะฮะ ก็ฝากติดตามเพจด้วยแล้วกัน ก็โปรโมชั่นต่างๆก็จะอยู่ในเพจนะส่วนใหญ่ครับผมนะฮะ แมปทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมคันนามันติดข้าวฮะ รถติดคันนาครับผมข้าวมันก็เลยเกี่ยวไม่ค่อยได้ครับอืม ต้องใช้ รถคนนะครับเมื่อกี้ <laughs> ไอชื่อชื่อสี อือ โอ้ ผมไปโดนเมาส์หรือเปล่า ต้องเอาลงนิดนึง นี่โอ้โหเกี่ยวลื่นๆนะฮะ ก็ ใครที่อยากแต่งเพิ่มนะฮะก็สามารถ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมนะว่าอยากได้แบบไหนครับ แต่งสไตล์ไหนครับผมนะเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นนะครับ แต่งให้ฟรีนะครับผมนะฮะ ไม่เกิน หนึ่งอย่าง <laughs> ก็ลองลองทักมาคุยได้นะครับผมนะเออ นี่ครับผม อืม โปรโมชั่นอะไรวะเนี่ย <laughs> อย่างน้อยขอให้มีฮะโปรโมชั่นครับมีไว้ก่อนครับ นี่ แต่ผมหา มอดรถอีแท็กไม่เจอนะครับผมนะฮะว่าจะเอามา เล่นนะครับผม การเขียนข้าวนะ เออ หนึ่งแปลงนี้ครับผมเกี่ยวให้ดูหนึ่งแปลงครับ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับหนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจครับผมนะฮะ ช่องน้าป๊อป สาม ดี นะครับผมถ้าช่องมีการติดตามเยอะนะครับผมก็จะ ทำรถแจกเรื่อยๆแล้วกันครับผมเนาะนะฮะ อย่าลืมด้วยแล้วกันนะ ก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมนะเวลาที่ น้าป๊อปอัพคลิปลงนะครับผมนะก็จะเด้งแจ้งเตือนไปที่หน้าจอมือถือของน้องๆเลยฮะ จะได้รับชมคลิปก่อนใครใครฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะจัด ผู้โชคดีครับผมนะฮะในการ คอมเมนต์นะใครคอมเมนต์ได้เร็วนะครับ หรือว่าใคร คอมเมนต์ใน เวลาที่กำหนดไว้ฮะ ก็จะได้รางวัลครับ เป็น mod ฟรีเอาไปเล่นเลยนะทุกคนอืม ก็รอติดตามชมกันได้เลยเรื่อยๆนะ ติดตามชม เขาเรียกอะไรนะ โปรโมชั่นครับผมนะว่าจะออก ตอนไหนฮะอืม <laughs> เว้นจังหวะทำไมวะเนี่ย ไปครับ แม่ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับรีบวันนี้รีบครับผมเนี่ยเจ้าของ เจ้าของแปลงนารีบฮะวันนี้ไปธกสครับ ไปจ่ายดอกเบี้ยนะ <laughs> จะได้ไปเกี่ยวข้าวนาปรังครับผมนะเนี่ย นาปรังมีน้ำด้วยอ่ะ เออมันก็ต้องมีดิวะ <laughs> นาปรังมีน้ำหรือเปล่าเออ ไม่รู้นะ ไปครับผมอือหือหนึ่งแปลงนี้ได้ได้ข้าวมาครึ่งอุ้มนะทุกคน เต็มเปล่าวะ ไม่น่าเต็มนะ นี่ โอเคโอเคฮะ นี่อืม โอเคครับผมนะฮะสำหรับ อี พี นี้เราก็พาทุกคนมาเกี่ยวให้ชมหนึ่ง แปลงนะครับผมนะฮะสำหรับเจ้าปานเจริญการช่างนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะและก็ใครอยากชมแบบไหนครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ใครที่สนใจ mod นะครับผมทุกภาคทุกเวอร์ชันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบนะถึงยี่สิบห้านะครับคุณนะ <laughs> ฝากด้วยกันครับผมนะฮะก็เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย